10 แนวทางเปลี่ยนเทรดเดอร์มือใหม่เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพ 1. เน้นการพัฒนาวันละนิด คุณควรฝึกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่สม่ำเสมอ จนเกิดเป็นนิสัยและวินัย 2. ฝึกฝนให้มากที่สุด ถ้าเกิดต้องการทราบว่าสิ่งใดใช้ได้ผล และสิ่งใดใช้ไม่ได้ผล คุณต้องลองมันทุกอย่าง 3. ทดลองกลยุทธ์การเทรดให้มากที่สุด ด้วยวิธีนี้คุณจะได้เรียนรู้ว่ากลยุทธ์การเทรดใดเหมาะสมกับคุณ 4. ใช้ Stop Loss และ Take Profit ถ้าปราศจาก 2 ฟังก์ชันนี้ Forex ก็ไม่ได้ดีไปกว่าคาสิโน 5. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้ เมื่อคุณเห็นว่าตนเองมีความก้าวหน้า นั่นจะช่วยกระตุ้นให้คุณเดินหน้าต่อไปได้ 6. ค่อยๆ พัฒนากลยุทธ์การเทรดของคุณ รวมทั้งปรับปรุงอยู่เสมอ เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจะไม่ใช้กลยุทธ์ของผู้อื่น 7. เน้นที่ความรู้ จิตใจ และการควบคุมอารมณ์ 8. หลังจากเทรดเสีย ควบคุมตัวเองไม่ให้ทำพฤติกรรมที่ก่อความเสียหายต่อพอร์ต 9. หลีกเลี่ยงการเทรดมากเกินไป กำหนดระยะเวลาในการเทรด จำนวนการเทรดต่อวัน เมื่อถึงกำหนดหยุดการเทรดสำหรับวันนั้นทันที 10. ไม่มีอคติและไม่เชื่อใจแบบไม่ลืมหูลืมตา เรียนรู้ว่าการเทรด Forex คืออะไร ข้อมูลพื้นฐานของการเทรด Forex และตลาดเนี้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าลืมโหลดแอปพลิเคชัน WikiFX เพื่อตรวจสอบความน่าเชื่อถือโบรกเกอร์ได้แล้ววันนี้ โหลดฟรี